สวัสดีค่ะ แพรวนะคะ <coughs> วันนี้ก็จะมาทำคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเรียนต่อเนาะ จะแวะมาบอกทุกๆคนว่าเดี๋ยวคลิปหน้าแพรวจะทำคลิปวิดีโอนะคะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยที่เราจะเรียนมันจะมีระดับเลเวลไหนบ้าง แล้วภาษาอังกฤษทักษะในการใช้พูดในชีวิตประจำวัน หรือว่าภาษาอังกฤษในการใช้พูดในการพรีเซนต์งานต่างๆนะคะ มันในภาษาธุรกิจเนาะ มันก็จะต่างกันเนาะ แล้วเดี๋ยวจะรวบรวมข้อมูลนะคะ แล้วก็จะทำวิดีโอต่อไป แล้วก็จะมาอธิบายให้ทุกๆคนฟังว่าทำไมเราถึงจะต้องเลือกเรียนภาษาอังกฤษ แล้วมันต่างกันยังไงในภาษาพูดในชีวิตประจำวัน หรือว่าภาษาพูดที่เราจะต้องพรีเซนต์งานต่างๆ มันต่างกันยังไง แล้วภาษาที่ต้องใช้มันไม่เหมือนกันยังไงนะคะ เดี๋ยวไว้มีเวลาก็จะมาทำคลิปวิดีโออธิบายเรื่องถึงการใช้ภาษาอังกฤษ และเลเวลของภาษาอังกฤษต่างๆ ต่างกันยังไงนะคะ วันนี้ก็แวะมาทักทายแค่นี้ก่อนเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ มีเวลาก็จะมาทำ <coughs> คลิปอธิบายอีกทีหนึ่งว่าอะไรยังไง วันนี้ขอตัวเตรียมตัวไปเรียนกันนะคะ เพราะว่ามีเรียนภาษาสเปนต่อ ยังไงฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ